เบื้องหลังสรยุทธนั่งปาดน้ำตาสงสารชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะนับได้ว่าเป็นพิธีกรข่าวที่มีความสามารถคนหนึ่งเลยละค่ะที่หลังจากกลับมารับตำแหน่งการเป็นพิธีกรอีกครั้งก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนข่าวที่รอคอยในการกลับมาเหมือนเดิมกับล่าสุดนี้น้องไบร์ทคนสนิทของสรยุทธที่นั่งจัดรายการด้วยได้มีการโพสต์คลิปขณะที่คุณสรยุทธกำลังนั่งร้องไห้ในการจัดรายการเนื่องจากว่าอ่านข่าวสะเทือนใจหลายครั้งจนรู้สึกหดหู่ใจซึ่งน้องไบร์ทได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าอ่านข่าวไปก็ร้องไห้ไปกันไม่ไหวเบรกโฆษณาหันไปอีกทีก็เห็นพี่สรยุทธก้มหน้าร้องไห้วันนี้มีหลายข่าวที่อ่านแล้วเศร้าสะเทือนใจหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตมากมายเข้าไปส่งกำลังใจคุณสรยุทธแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนในสังคมเราผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ